วันนี้นะครับเราจะมาสวัสดีฮะวันนี้นะครับ เราก็จะมานะครับสอนโหลด Rov Pro กันนะครับ นี่นะดูนะไฟล์ก็จะเป็นสามร้อยเมกนะครับสามร้อยหกสิบสี่เมกนะครับ กระไบนะครับ สามารถโหลดได้นะครับ นะเดี๋ยวผมทิ้งให้ดูคลิปได้เลยนะเนี่ยโหลดมานะครับโหลดมา โหลดมาครับ นี่ แอปรอมานะ ว่า แอล เอ็ม นะครับ ห้า วี ห้า นะครับ โดยนะครับอ่า โหลดได้นะครับสามเครื่องนะครับ รออะไรนะครับ โหลดเล่นได้นะฮะ นะผมแต่ละลิงก์นะเอาลิงก์ผมไปนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็โหลดไปอยู่นะครับ ไฟล์ก็สามร้อยเนี่ย แค่นิดเดียวนะไม่เยอะ ที่โหลดมาก็เข้าไปได้เลยนะครับอืม เมื่อพี่นี้ขอจบไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ